สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับฟุตบอลอัปเดตอัปเดตฟุตบอลประจำตอนเช่นเคยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเริ่มจากคู่ทุ่มครึ่งนะครับ แอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลสองประตูต่อสี่นะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับเสมอกับคริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเบรกความร้อนแรงของแมนซิตี้ไปได้ยันเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเชลซีนะครับก็ยังแย่นะครับแพ้คาบ้านต่อเซาท์แฮมป์ตันไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเอเวอร์ตันนะครับ เปิดบ้านเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ไบรตันนะครับ นัดนี้สะดุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับฟูแล่มไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูอีกคู่นะครับ วูฟแฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธและครับคู่ดึกคืนวันเสาร์นะครับนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้าน แพ้กับลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับส่วนเมื่อคืนนี้มีสองคู่นะครับเริ่มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านอัดเลสเตอร์ไปสามประตูต่อศูนย์และก็คู่ดึกนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปสองประตูศูนย์นะครับ เรามาดูสรุปตารางคะแนนกันนิดหนึ่งนะครับ หลังจากผ่านไปแล้วยี่สิบสามนัดนะครับบางทีก็ยี่สิบสองบางทีมันก็ยี่สิบสี่นะครับ อาอาร์เซนอลนะครับนำเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดนะครับมีห้าสิบสี่แต้มตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เตะมากกว่าอาร์เซนอลอยู่หนึ่งนัดแข่งไปยี่สิบสี่นัดนะครับมีอยู่ห้าสิบสองแต้มนะครับ อันดับสามเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มีแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีอยู่สี่สิบเก้าแต้มแล้วก็อันดับสี่ แข่งไปยี่สิบสี่นัดมีอยู่สี่สิบสองแต้มนะครับฮอตแนมฮอตสเปอร์นะครับ อันดับห้านะครับนิวคาสเซิลนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดมีอยู่สี่สิบเอ็ดแต้ม อันดับหกฟูแล่มนะครับยี่สิบสี่นัดสามสิบแปดแต้มอันดับเจ็ดไบรตันยี่สิบสองนัดสามสิบห้าแต้มและอันดับแปดลิเวอร์พูลยี่สิบสองนัดสามสิบห้าแต้มนะครับ ส่วนเชลซีก็ยี่สิบสามนัดมีอยู่สามสิบเอ็ดแต้มนะครับขออนุญาตข้ามไป ท้ายตารางเลยนะครับ อันดับที่ยี่สิบนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแข่งมาแล้วยี่สิบสามนัดมีอยู่สิบแปดแต้ม อันดับสิบเก้าลีดยูไนเต็ดนะครับยี่สิบสามนัดมีอยู่สิบเก้าแต้มและก็ ส่วนตกชั้นอันดับสุดท้ายก็คือเวสต์แฮมนะครับอันดับที่สิบแปดนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดมีอยู่ยี่สิบแต้มนะครับ ครับผมและนี่ก็คืออัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดตบายจันทองก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาตรงนี้แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ